ที่แตก
มา ย้ายแล้ว
มีคนหล่นลงไปข้างล่างแล้วก็จะรอดหรือไม่ เรามาติดตามชมกัน
เอามันไปหายนั่นได้ไง
เออเป็นหนึ่งคน <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ยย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 
ทำไมเราตายล่ะ เอาเอ็กเอ็ก เอ็กเป็นโจรสลัด เอ็กเป็นโจรสลัด เอ็กวิ่งไม่ค่อยไปเลย เอ็กต้องตายแน่ๆเลยวิ ไม่นะ
โอเคนะ
เอกต้องไม่ตายเอกเป็นหมอเอกไม่ตายอยู่แล้วเอกไม่นะ
<laughs> เออ
จบสิ้นกันท
หมอเหลือกี่คนี
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
อ้าไม่เหลือหมอเลย ไม่เหลือหมอเลยสักคนเดียว